นี่สินะสวงสวรค์ถ้านายใจไหวนะสุภาพบุรุษจะยินว่าคุณทําสำเร็จที่นิวยอร์กเราก็ไดจะไปไหนบริเวยถอดข้อมูลที่47ได้จากแบงก์ถูกแบ่งแยกข้อมูลของตัวตนโควิเดนออกมาสามแอคเคาททั้งหมดนำไปสู่เฮเวนธุรกิจเล็กๆที่อยู่ในมาลดี แล้วมองเฮเวนทำอะไรก็โดยส,สดนาารณะแล้วก็แค่เป็นแหล่งสำหรับท่องเที่ยวสำหรับคนรวยคนมีชื่อเสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วคือทำธุรกิจเกี่ยวกับปกเปิดน,ต,ต,นตัวตนสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับอาชญากรทำให้วันหายไปเดี๋ยวพาร์ทเนอร์ใช้เฮเวนเพื่อสร้างตัวตนใหม่เงั้นเหรอใช่โอลิเวียพยายามแฮกเข้าไปในเฮเวนเ,เซิร์ฟเวอร์ แต่เฮเวนเซอร์เวอร์ญญรีเซ็ตคีย์ทุกๆ10ชัวญญช่วโมงนั่นโชคร้ายหน่อยทำให้ผู้ขอกลายเป็นเป้าหมาย h e เวนไ i แลนด์คือสถานพักผ่อนหย่อนใจสวรรค์ไผดร้อนอย่างแท้จริงเจ้าของก็คือไทสันวิลเลียมไอแลนด์ถูกใช้เป็นฐานราชการของเ a เวนและก็แหล่งเอนเตอร์เทนเมนต์ของลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาในเกาะแห่งนี้จะได้รับความเพลิดเพลินที่เมาดิฟจะให้ได้ทั้งเชฟมือหนึ่งนวดแผนโบราณกระท่อมไฮเวยทุกสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้ และสิ่งเพื่อความบันเทิง47พวกเราจะส่งคุณไปในฐานลูกค้ารายหนึ่งเราจะมีแบ็กสตอรี่ให้คุณคือคุณริปเปอร์โจรที่อยากจะหายตัวไปภารกิจของคุณในเกาะแห่งนี้ง่ายได้มากคุณจะเป็นจะต้องจัดการ3ผู้ก่อตั้งเฮเวนไทสันวิลเลียมซีอโอของเฮเวน ลดมิลลเอร์วิทฟเนโตรว์ถูกจ้างโดยวิลเลียมเพื่อมาดูแลลูกค้าของเขาและสตีเวนช่างเทคนิคที่เป็นหัวมันสมองสำหรับ,รรบเฮเวนเซอร์เวอร์เมื่อเจ้าของทั้งสามจากไปโอลิเวียจะพยายามแฮกเข้าไปใน,ในเฮเวนเซอร์วเวอร์เพื่อเอาข้อมูลที่เราต้องการของฟูริเดนฉันอัปโหลดข้อมูลเข้าไปแล้วนะข,ขอให้โชคดีสุภาพบุรุษ ผมไม่เชื่อเรื่องโชคเท่าไหร่นะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะภารกิจสุดท้ายเพื่อเข้าสู่ตัวตนใหม่ของ The Partner กำจัดเป้าหมายมิชชั่นแอ t ที สายยันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hitman 2ไหนภารกิจสุดท้ายกันแล้วเป็นภารกิจที่สร้างความเหนื่อยใจให้มากๆเพราะวิธีการฆ่าในมิชชั่นนี้จะไม่มีจะเรียกว่าไงดีจะไม่มีคัสซีน <Good evening. S 1> ก็เลย <Good afternoon. S 1> ต้องฆ่าแบบธรรมดาก็เลยพยายามคิดว่าเอจะฆ่ามันยังไงถึงจะ <Okay. S 1> ดูข้อท่าดี ก็คิดได้อยู่วิธีหนึ่งคือสังหารเป้าหมายพร้อมกัน3คนแต่ว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากไม่ยุงย่งยากที่ฆ่ามันนะยุ่งยากที่จะพยายามให้มันเหนียนแต่ถ้าวิธีฆ่าแบบเดียวๆนะง่ายมากเลยนะแต่ใช้เวลามากสควรสิ่งที่เราต้องใช้นะครับคือยาพิษ แล้วก็จะต้องใช้ดอกไม้พิษด้วยนะครับดอกไม้พิษเทียมนี่คือไม่ได้ทำให้ถึงตายนะ <Okay. S 1> แค่อาจเจียนเฉยถ้าถามว่าที่ท่องเที่ยวแบบนี้สวยไหมสวยมากเลยนะแต่น่าจะแพงมากเลยในความในโลกแห่งความเป็นจริงนะแบบเจ้าของธุรกิจจะต้องรวยมากๆอ่ะรวยแบบรวยแบบ ซื้อประเทศได้เลยอะอยาบมลนั่น,นเลยอดอกไม้น่าจะอยู่ตรงนี้เราจะเดินไปตามริมชายหาดเลยนะมุ่งตรงไปเรื่อยจนถึงบ้านของไทสันวิลเลียม c ี o ของเฮเวนนะนี่คือบ้านของไทสันวิลเลียมกำแพงหนา3ฟุตมีรั้วไฟฟ้าสัญญาณเตือนภัย มีทุกอย่างครบถ้วนเสียอย่างเดียวล้วตรงนี้พังนั่นเป็นช่องทางในการปีนป่ายของเอเจสี่สิบเจ็เ<ๆ>ด <ez S 2> นี่ะเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยหลอกล่อนิดนึงฮ้่จุ<ๆ>๊บรอครับรอ เอ้อเตรียมอุปกรณ์ลอกคอมาก่อนนะจะได้ไม่ต้องล็อกคอเสียเวลานานรอครับเราต้องการชุดของกาดนะบอกเลยว่ากาดในบ้านหลังนี้เยอะมากโอ้โหมายอย่างนี้นี่นะคือต้องการลัดคอแต่เนื้อหน้ามึงหันมาหากุย,ยอย่าง,งนี้กูจะรัดยังไงในอะของ เราต้องเก็บของด้วยนะเพราะเดี๋ยวเพื่อนมันมาเห็นเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยทำไมเพื่อนหายแต่ปืนยังอยู่แปลว่าคนต้องหายไปแน่ๆรู้ได้ยังไงวะไปเราจะไปเขาเรียกว่าห้องเซิร์ฟเวอร์ข้างล่างใต้บ้านหลังนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำ เราใส่ชุดนี้ก็จริงแต่จะมีบางคนที่รู้จักเราผมไม่เข้าใจว่าเราก็ไม่ได้เหมือนเพื่อนมันเลยนะแต่มันบอกว่ามันรู้จักเราได้ยังไงวะสิ่งที่เราต้องเตรียมคือที่รัดคอรอครับเออมาพอดีมาพอดีรัดคอพอดีเหมือนกันครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ชึบโอเคเปลี่ยนชุดนิดหนึง่งเพื่อให้เนียนในเรื่องทีการ์ดปิดประตูปุ่มปิดประตูกับปุ่มเก็บคีย์การ์ดเป็นคนเป็นปุ่มเดียวกันเหลือจะชื่ออีกคนพบศพที่เราทำสรบแล้วนะสรบหรือตายวะน่าจะสลบนะไปกันเร็วเร็วนิดหนึ่งนะครับผมทำเวลา เพราะว่าถ้าไม่ทําให้หมอนี่สลบเราจะเปลี่ยนชุดไม่ได้ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทําไมเปลี่ยนชุดไม่ได้กูก็ทํางานที่นี่เหมือนมึงกันแหละใส่หน้ากากครับเพราะว่ามันจะเป็นการลมแก๊สกันนิดหนึ่งโอ้ยเป็นไรก็ขึ้นยากลือเกิน เร็วๆนิดนึงครับทำเวลาเราวางยาหมดแล้วนะข้างในเขียวอือพวกนี้จะเกิดอาการเขาเรียกว่าบุนอาจเจียนเป็นไข้ตัวร้อนเราจะจัดก,การเซิร์ฟเวอร์ของเทเวซึ่งเราจะดึงต้องดึงทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับ สจุดที่เราต้องดึงไอ้พวกที่อยู่ข้างบนที่เราโยนเหรียญหลอกตะกี้เดี๋ยวพวกมันจะลงมากันแต่เนื่องจากเราลมแก๊สคาไว้อย่างนี้เลยมันก็จะท้องเสียกันทีนี้ก็จะรอเป้าหมายทั้ง3มคนนะทั้งสมคนเลยจะมามันจะมาดูที่เซิร์ฟเวอร์ว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอะไรวะ อัดเียหนึ่งเอให้มันดมแก๊สเ,เราต้องรอก่อนเป้าหมายใกล้มาหรือ,อยังมีเป้าหมายที่วิ่งมาหนึ่งคนแล้วมันจะเคลียร์แก๊สได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือการรอเป้าหมายทั้งสามมาด้วยกันนะครับผมเป้าหมายทั้งสามมาและอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับผมสิ่งที่เราต้องทำคือวางยาพร้อมกันทันทีเราจะการสามคนพร้อมกันในทีเดียว อยู่ในมุมซ้ายบนนะหน้าจอตายในช่องเดียวกัน <Tyson> Williams, ซึ่งก็ทำแย่ไปปกติจะตายแค่สองคนนะไปฮาราคิสเสร็จสิ้นดูมันไม่ค่อยหวือหวาเลยนะมันไม่มีคาสซีนที่แบบฆ่าได้หวือหวาด่านนี้ก็เลยไม่รู้จะทำไงเหมือนกันพารุกิจกสุดท้ายเสร็จสิ้น ต้องขอบคุณในการรับชมจริงๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ดู Hitman 2องตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายอเอาไว้เราเจอกันต่อไปในเกมนหน้าหรือคลิปหน้านะครับเรามาดูคัตซีนสุดท้ายเพื่อเชื่อมต่อไปหา Hitman 3กันดีกว่าอะไรเป็นไงบ้างอ่ะก็ปกตินะ ใช่เราต้องรองการติดต่อนะเข้ามาได้แล้วดูเหมือนว่าโรบอทของคุณจะใช้ได้ผลนะนี่ไงเจอไหมใช่ตรงนี้ไง,ตงแต่เดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างอะ่ะ ดูไหมการเงินทุกอย่างทั้งหมดที่เป็นทุนของโควิดแนะมันไม่ได้ไปหาพวกพาร์ทเนอร์มมหาารรมายความว่าไงหมายความว่ามันหาคนอื่นไงละ่ะทุกอย่างเลยพาร์ทเนอร์ไม่ได้เป็นคนควบคุมอีกแล้วใครคืออาร์เธอร์เอ็ดดิ์ด เจอคอนสแตนต์อ้าวสรุปเรจาจับคนหน้าใหญ่ได้อยู่แล้วแต่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโทรศัพท์แจ้งครับผมจากโอลิเวียทุกอย่างเป็นไปนตามแผนพวกเรารู้แล้วพาร์เนอร์อยู่ไหนเรามีเป้าหมาย เราใกล้ถึงแล้วเพื่อนเก่ารู้สึกดีไหมเราต้องรีบไปก่อนพายุจะมาเพื่อเติมเต็มเป้าหมายของพวกเรา47จัดการเราพวกมันทุกตัวสายันสวัสดบ